สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะ ขั้นตอนการขอ statement ผ่านแอปพลิเคชันไทยพาณิชย์นะคะ อันดับแรกนะ เราก็เข้าไปที่รหัสของเราก่อนเนาะ อ่า ต่อมานะคะ เราก็กดไปที่ตัวนี้เพิ่มบัญชีนะคะ อ่ะ มันจะให้เราใส่เป็น อ่า ขอรหัส โอ ที พี นะคะ ใส่อีเมลก่อน พอใส่อีเมลแล้วนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้ค่ะ อ่ะ ยืนยันอีเมลแล้ว ส่งรหัสไปที่อีเมลของคุณแล้วนะคะ ต่อมาเราก็กดไปตรงที่เงินฝากของเรานะคะ แล้วก็กดคำว่าบริการอื่นๆ ก็จะขึ้นคำว่าขอรายการเดินบัญชีนะคะ ขอรายการเดินบัญชีนะคะ ก็ขอไปเลยย้อนหลัง ใครจะขอหกเดือนก็ย้อนหลังไปหกเดือนนะคะ อันนี้เริ่มจากเดือนไหนจนถึงเดือนไหนนะ แล้วก็กดขอ statement พร้อมบันทึกช่วยจำนะคะ อ่า statement ก็จะส่งไปในอีเมลของเรานะคะ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ อ่า โบวี่ก็อาจจะมาประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากดูคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ Suzuki นะคะ ไปติดตามที่ช่อง Channel YouTube สายทิพย์ศรีมหาโพธิ์ได้นะคะ จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ Suzuki และก็อย่าลืมดูคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆ นึกถึงโบวี่ Suzuki บางบัวทองนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ